กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาอาเนาะ ที่เคารพและฮักแพงทุกๆ คนเนาะ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวลาวอีกแล้วพี่น้อง ตอนเช้าๆ เนาะพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง อยู่บ้านดอนปลาแดกพี่น้อง เมืองหนองบก แขวงคำม่วนพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้เฮาสิได้พากันข้ามเมือเมืองหนองบกพี่น้อง เพราะว่าเฮาข้ามดอนมาพี่น้อง ข้ามดอนมา มาอยู่ในดอน 2 คืนแล้วพี่น้อง มาส่งสินค้าของกิฟฟารีนเนาะ ให้ลูกค้าเนาะ ที่เพิ่นสั่ง ที่เพิ่นใช้สมุนไพรเนาะ แล้วเพิ่นดี แล้วเพิ่นสั่งให้พวกเฮามาส่งอีกเนาะ หรือว่ามาติดตามของติดตามเนาะ ที่ว่าเพิ่นกินเนาะ เพิ่นกินเพิ่นใช้เป็นแนวใด ดีบ่หรือบ่ดีเนาะ เฮาละมาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ และมื้อนี้เฮาสิกลับพี่น้อง กลับไปเมืองหนองบก พู้นแหละ แขวงคำม่วน ข้ามไปเนาะ ให้พี่น้องติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวจะให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ของอยู่ดอนพี่น้องเนี่ย ให้เบิ่งอยู่ดอนเด้อพี่น้องเด้อ มีผักมีหญ้าเพิ่นปลูก โอ้ย สารพัดเครื่องใช้พี่น้อง งัวพันธุ์งัวหยังก็มีมื้อนี้ งัวพันธุ์ใหญ่พี่น้อง พู้น อยู่ด้านหลัง ให้พี่น้องติดตามนำกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอารถข้ามมานำ ขึ้นเฮือ เฮาสิเอารถข้ามเมือพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อให้บ่าวลาวมีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ เพราะว่าบ่าวลาวสิพาพี่น้องเที่ยวเมืองหนองบกอีกพี่น้อง ไปส่งสินค้าแหละพี่น้อง ไปส่งสมุนไพรของกิฟฟารีนนั่นแหละ แบรนด์กิฟฟารีนนั่นแหละ ให้พี่น้องติดตามมานำกัน เพราะว่าของเฮานี่ดีพี่น้อง ก็เลยอยากให้มาสานต่อเนาะ หรือว่ามาเอาเครื่องที่แบบว่าสมุนไพรที่มันดีเนาะ มาให้พี่น้องกิน กินแล้วดี พวกเฮาก็ดีใจเนาะ ที่ทุกคนเนาะ เป็นโรคนั่นโรคนี่เนาะ ที่กินไปแล้วดีขึ้น เฮาก็อยากให้ทุกคนดี อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง หรือว่าเบิ่งทะเลลาวพี่น้อง <laughs> เบิ่งทะเลลาวเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามมานำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป กำลังสิเมือหนองบกพี่น้อง <laughs> ออกแต่ดอนพี่น้อง กำลังสิออกแต่ดอน ชมบรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง เนี่ย สวนเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นสวนข้าวโพด เพิ่นปลูกข้าวโพด ข้างนี้ก็สิเป็นแตง แตงพี่น้อง แตง นี่ข้าวโพด สิเมือหนองบก ข้ามจากดอนไปพี่น้อง ดอน บรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง อากาศดีพี่น้องเอ้ย ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวลาวสินั่งเรือข้าม
โอเค
พี่น้อง ไป เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนหมากพริกเพิ่นพี่น้อง ก่อนเฮาสิข้ามเมือเมืองหนองบกเนาะ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง หมากพริกเพิ่นนี่ ตาสะออนพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งเนี่ย เบิ่งครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง ป๊าด พริก เป็นตาสะออนพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นปลูกพริกปลูกหยังพี่น้องเอ้ย อยู่พี้นะ งามหมดเลย ป๊าด ตาสะออน มา ย่างลงมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ลดหุ่นเพิ่นว่ามื้อนี้ <laughs> คนงามแล้วก็จักลดอีกได้เพิ่นก็ได้ แค่นั้นคนงามแล้วก็ยังลดหุ่นอยู่ ไปไปไป ป๊าดโธ่ ป่าหมากเล่นเพิ่นพี่น้อง นี่ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ธรรมชาติตอนเช้าๆ พี่น้อง งามงามงามพี่น้องเอ้ย ย่างลงมากับคุณภรรยาสุดสวย <laughs> มาสิกุยอ่ะ ขี่ได้พอ ขี่ได้กัน ขี่ ขี่ ฮอดทะเลลาวเลยพี่น้องเอ้ย พี้ทะเลลาว ลาวเฮาก็มีทะเล ทะเลลาว โอ้โห ขึ้นเลย <laughs> หามเฮือขึ้นรถ
หามเฮือขึ้นรถ หามเฮือขึ้นรถ
ขี่เฮือข้ามเลยพี่น้อง จากดอนตำปะแดก เมือหนองบก ข้ามฝั่งนั้น ບັນຍາກາດຕອນເຊົ້າ. ທາງນີ້ມັນຂັບງ່າຍຢູ່ດອກ ເຮືອທາງນີ້ ມັນບໍ່ມີຫີນ. ຢູ່ທາງພຸ້ນມີແຕ່ຫີນເດ້ ຂັບໄປຫ້ວຍ ຊົນຫີນມັນປີ້ນແລ້ວເດ້ ຢູ່ທາງພຸ້ນນະ. ຢູ່ພີ້ມັນບໍ່ມີຫີນ ມັນບໍ່ມີຫາ ມັນບໍ່ເປັນ ມີແຕ່ຊາຍ ມີແຕ່ຄາຊື່ໆ. ຢູ່ພຸ້ນທາງຫ້ວຍ ເຈົ້າຂັບບໍ່ເປັນນີ້ກໍໂຈ້
ຕາມມາ ຕາມມາເລີຍນະ.
ນ້ຳສ່ຳນີ້ກະເຕັກແລ້ວມັນລົງນີ້. ເຮືອພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຂ້າມມາດອນພີ່ນ້ອງ ຂ້າມມາເບິ່ງສວນເພິ່ນພີ່ນ້ອງ ປູກຜັກປູກສວນ ຂ້າມມາຍາມມື້ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ບັນຍາກາດ ເອົາລົດຂ້າມມານຳ ລົດ ເວລາຂ້າມໄປ ເພິ່ນກໍເອົາລົດຂ້າມໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.